ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส นึกถึง ความดีบุญกุศล ที่เราได้ทำมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ที่เราพอจะระลึกได้ ตั้งแต่ เราได้ ช่วยกันสร้างวัดพระธรรมกายกันขึ้นมา ตั้งแต่เป็นท้องไร่ท้องนา มีหนองน้ำมี บัวขึ้น มีดอกสโหนเต็มรังนกกระจาบไปอาศัยอยู่ที่นั่น หน้าวัดไม่มีลูกลังลง เวลาจะขับรถขับลามาเนี่ย ถ้าฝนตก รถก็จะ สไลด์ลงคลองกันไปทุกที ในที่นี้ก็คงมีบางท่าน ได้เคยปลูกต้นไม้มากับมือ บางคนยังเป็นเด็กตัวเล็กๆได้ซ้ำไป ได้ปลูกต้นไม้ เพื่อให้ลมเงาหวังว่าสักวันหนึ่ง จะได้อาศัยลมเงานี้เป็นที่ปฏิบัติธรรม และก็แบ่งปันลมเงานี้ให้กับผู้มีบุญ ที่มาภายหลังได้อาศัยโคนไม้ ปฏิบัติธรรม ให้นกให้กาได้อาศัย รุกขเทวดามีวิมานได้อิงแอบ อาศัยอยู่กับต้นไม้ เมื่อได้มีการอบรมธรรมทายาท ก็ได้อาศัยร่มเงาของต้นไม้นั่นแหละ ปฏิบัติธรรม ชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ทำใจหยุดใจนิ่งให้เข้าถึงพระธรรมกายกัน มีความสุขมีปีติมีความเบิกบาน มีกำลังใจที่จะทำความดี เป็นคนดีของชาติ คนดีที่โลกต้องการ และก็ได้ช่วยกันสร้างอาคารต่างๆขึ้นมา เป็นที่พักสงฆ์ มีโบสถ์ มีศาลาที่ประพฤติธรรม ทำทุกอย่างเรื่อยกันมา จนกระทั่ง มีมหาชนผู้มีบุญทั้งหลายได้อาศัยสิ่งที่ เราได้ช่วยกัน สร้างมาด้วยความยากลำบาก ประพฤติปฏิบัติธรรมสร้างบารมีฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนดี มากมายก่ายกองจนกระทั่งเต็มวัดล้นวัด จึงค่อยๆขยายออกมานอกวัด ได้สร้างสภาธรรมกายสากลหลังคาจาก ขยายกว้างกว่าเดิมจุได้ หมื่นกว่าคน ก็ได้อาศัยที่นั้นล่ะประพฤติปฏิบัติธรรม ฟังธรรมบูชาข้าวพระ กันอย่างต่อเนื่องกันเรื่อยๆมา วันธรรมดาก็มีมาปฏิบัติธรรม วันอาทิตย์ก็มาฟังธรรม อยู่ทุดงกัน อาทิตย์ต้นเดือนก็บูชาข้าวพระ เดี๋ยวนี้คำว่าอายตนะนิพพานก็ห้ามพูด คือตอนนี้เขา ตั้งคณะกรรมการกันมามีทั้งพระทั้งฆราวาส จะมาดูแลการสอนหลวงพ่อในสภาเนี่ยทุกอาทิตย์ สิ่งที่เขา ไม่ค่อยอยากให้หลวงพ่อพูดก็มีเรื่องนิพพาน ตรงนี้หลวงพ่อกลัวเผลอจังเลยเพราะใจมันคุ้น คำมันก็คุ้น คุ้นมาตั้งแต่ก่อนบวช ศึกษาแสวงหาครูบาอาจารย์หาความรู้ตามตำรับตำราเนี่ย ศึกษาทุกศาสนา แต่มาชอบพระพุทธศาสนา แล้วก็ศึกษากันเรื่อยๆกันมา คุ้นกับคำว่านิพพานมันอยากไปนะ อยากไปนิพพานจัง พอมาเจอยายเจอวิชาธรรมกาย ก็มีแต่เรื่องนิพพานทางนั้น ก็ชอบ คุ้นกับคำนี้เนี่ยแล้วก็มุ่งจะไปคำนี้จิตมันไปตรงนั้นซะด้วย พอบวชแล้วพอเข้าโบสถ์ มีปีติทีเดียวนะ เวลาที่ถือไตรจีวรเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์ พอเปล่งคำว่า จะทำพระนิพพานในแจ้งที่บวชครั้งนี้มันมีปีติขนลุกสู้ชูชันทีเดียวนะ ชอบคำนี้ บวชแล้วก็แสวงหาสิ่งนี้ เจอใครก็พูดกันอย่างนี้เลยมาโดยเฉพาะ วันอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์ ที่มีคนมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยก็จะพูดเรื่องนิพพานเลยมา ตลอดเลยมันก็คุ้นคำนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเผลอๆถ้าเอ็นดูหลวงพ่อบ้างเนี่ยคนเฒ่าคนแก่อายุห้าสิบห้าปี ท่านจะได้รับ ภาระการดูแลมาจะส่งจะมาด้วยตัวเองหรือส่งใครมาก็แล้วแต่ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตเลยในกรณีที่หลวงพ่อเผลอๆไปไผ ที่ชวนใครไปนิพพานแล้วพูดคำว่านิพพานหรืออายตนะนิพพานอะไรต่างๆใจมันไปตรงนั้นคำมันก็ไปตรงนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าจะให้ดีเนี่ยหลวงพ่อว่านะ มาพิสูจน์กันดีกว่า พิสูจน์อย่างไร ลงมือนั่งปฏิบัติเอาสิจ๊ะ เหมือนทองเนี่ยแม้อยู่ในดินอยู่ในหินมันต้องถลุง ถึงจะเอาทองมาได้ ทรัพย์ในตัวธรรมะในตัวนิพพานในตัว จะได้มาก็ต้องถลุงด้วยตัวเองเนี่ย ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ปฏิบัติธรรมไป ทำให้มันถูกวิธีเถิดแล้วไปพิสูจน์เอากันแล้วกัน ว่ามันเป็นอย่างไร ถ้ามีไม่จริงเราก็เลิกกัน มีจริงเราก็ก็เลิกกันอีกคือเลิกทะเลาะกัน เลิกว่าร้ายกัน เลิกห้าม ตอนนี้เนี่ยกังวลตรงนี้นิดหนึ่งเกิดมาแล้วไม่ค่อยจะกังวลเรื่องอะไร กังวลกลัวเผลอชวนคนไปนิพพาน แต่ถ้าพระไม่พูดเรื่องนิพพานเนี่ยก็ไม่รู้จะให้พูดเรื่องอะไร จะให้พูดเรื่องไปค้าขายโน่นขายนี่หรือไปว่าร้ายคนนั้นคนนี้มันก็พูดไม่เป็น ทำไม่เป็นต้องขออภัยด้วย สำหรับผู้ที่กำลังมาจ้องจับคำนี้โดยหน้าที่หรือโดยจิตสำนึกหรือโดยอะไรแล้วแต่ให้อภัย คนเฒ่าคนแก่สักคนหนึ่งในสภาธรรมกายสากล ได้นำพวกเรา บูชาข้าวพระก็ทำกันเรื่อยมา จนกระทั่งล้นสภาธรรมกายสากล กลายมาเป็นสภาธรรมกายสากลใหม่ที่เรากำลังนั่งอยู่นี่แหละ ช่วยกันสร้างในความลำบาก แต่ละคนไม่ใช่เศรษฐีมีเงินมีทอง ก็เก็บหอมรอมริบกันมา เอามาช่วยกันสร้าง สร้างเพื่อจะได้อาศัยสถานที่นี้ประพฤติปฏิบัติธรรม และก็แบ่งปันให้กับผู้มีบุญที่มาภายหลัง มาอาศัยสถานที่นี้ปฏิบัติธรรมกันไป หวังจะจูงมือไปทำความดีไปสู่สิ่งที่ดีๆสร้างคนดีที่โลกต้องการให้เกิดขึ้น สร้างคนดีในสังคมให้มันเกิดขึ้นเพราะเราดีคนเดียวไม่ได้ ถ้าเราดีคนเดียวเดี๋ยวคนไม่ดีมาเบียดเบียนเรา ทั้งหมดนี้เป็นบุญเป็นกุศล ของลูกๆทุกๆคน เราก็นึกถึงบุญอันนี้เอาไว้ในให้จิตชุ่มชื่นเบิกบาน